เอาละกราบสวัสดีครับมาอยู่กับ Dark Sector กับ Chapter ที่ สิบ แล้วนะครับผม ผมคิดว่าเอ่อนี่น่าจะเป็น Chapter สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อมันเป็น Chapter ชื่อเกมเลยนะครับผม Dark Sector นะครับอ่าครั้งที่แล้วเรา ขี่ขี่เรียกเรียกว่าขับขับหุ่นยนต์นะครับผมตะลุยกองทัพมาแล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมเดินเล่นมาแล้วก่อนหน้านั้นนะครับผมแต่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดินเล่นมาก่อนหน้านั้นประมาณแถวนี้แหละ ไม่เจออะไรเลยครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรละ แต่ว่า จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าอยากได้ท่ออ่ะมีท่อให้ไหม พอดีสไนอยู่ข้างหลังมันไม่ได้ใช้แล้วเด ใช่ไหม เมื่อกี้ก็ขี่หุ่นยนต์มานะครับไม่น่ามีอะไรละ ไม่น่ามีท่อด้วย แป๊ะอุ๊ยโอ้โหตกใจหมด cutscene ฮอ เอ๊เหมือนจะไม่ตีเราด้วย อ๋อฮอยนั่นหรือเปล่าวะ ไอ มาโลอ่ะ ผมว่าใช่ละ โอ้โห
You were ordered to stand down, soldier.
คำสั่งได้คือถอยกลับ ทหาร
It's about time you got here.
ในที่สุดคุณก็มาถึง
Messner's inside.
เมสเซอร์อยู่ข้างล่าง
He's powering up the vault for something big.
อ่ะ เขา กำลังเพิ่มพลังให้กับตู้ นิรภัยอ่ะเพื่อบางอย่างที่ยิ่งใหญ่
It's all right.
กว่า
Messner's made a deal.
ไม่เป็นไรเมสเซอร์กับฉันคุยกันแล้วอะไร
A deal?
นะ
I know it's hard for you to accept, but these situations,
ฉันรู้ว่ามัน ยากสำหรับนายที่จะยอมรับแต่ในสถานการณ์แบบเนี้ยสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงได้
things change. We always play the odds.
เรามักจะเสี่ยงเสมอ
This is over for you.
เรื่องนี้จบแล้วสำหรับนาย
Don't worry.
อย่ากังวลไป
I'm keeping my end of the bargain.
ฉันจะทำตามสัญญา
I'm sending you home.
ฉันจะส่งนายกลับบ้าน
You're done.
นายทำสำเร็จแล้ว
Take the chopper back to medical for decontamination.
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับ ไปหาแพทย์ซะเพื่อทำการกำจัดเชื้อ โรค
Wait, you're just gonna let me go?
เดี๋ยวก่อนคุณจะปล่อยผมไปแบบนี้เห
Listen, you're running out of time.
รอ นี่ฟังนะเวลาของนายไม่มีแล้ว
Here, one for the road.
อันนี้ เข็ม เออยายาแก้พิษว่ะ
Right.
ใช่ แล้ว
Same ones you gave Messner.
อันเดียวกับที่คุณให้แมสเซอร์ไหม
Yes, the same ones.
ใช่แล้วอันเดียวกัน
Don't give me that look. You of all people.
อย่ามองฉันแบบนั้น
You think you can judge me?
นายคิดว่าตัวเองตัดสินฉันได้เหรอ
This thing,
เจ้าสิ่งเนี้ยอาวุธชิ้นนี้
this weapon,
มันเปลี่ยนทุกอย่างและมันคือของฉัน
it changes everything. It's my duty to make sure we control it at any cost.
หน้าที่ของ เราคือต้องควบคุมมันให้ได้ไม่ ว่าจะต้องแลกมาด้วย
So, we play our parts,
อะไรก็ตามดังนั้น
we make our sacrifices.
เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองและเสียสละ
In this business, we're all just a nudge away from being another acceptable loss.
ในธุรกิจนี้ เราต่างก็ อยู่ห่างจากการเป็น การสูญเสียที่จะยอมรับได้อีกครั้ง
I trusted you.
ไอ้ไง ผมเชื่อคุณ
I really thought you were giving me a second chance.
เอ้ยฉันเชื่อแก ฉันคิดจริงๆว่าแกจะให้โอกาสฉันอีกครั้งแต่ฉันคิดว่าเป็น
I think it was you.
แก
I killed those people because you pumped full of this shit.
ตาย ซะ คนพวกนั้นเพราะ แกทำให้ฉัน
I think you screwed up my head when you set me up for this disease.
ขาดสติ แกคิด ว่าแกทำให้ฉันหัวเสียเพราะว่า แกทำให้ฉันติดเชื้อนี่เหรอ เฮ้
Funny thing is,
ที่ตลกคือ
I feel better than ever.
โคตรรู้สึกดีเลยว่ะ อือเออแล้วทำไมพวกนี้มันไม่ยิงแล้ววะเอ้ยอุ้ยพลังใหม่เหรอเฮ้ยเอาเอาแล้วเหรอโอ้โหกำลังเพลินกำลังเพลินเฮ้ยเดี๋ยวปาระเบิดก่อนแล้วกันปาระเบิดก่อนก็อะไรไม่รู้แหละ เออโดนดิโดนดิ โอ้โหไอ้นู่นยิงไอ้นู่นยิงฟรี ยิงฟรีไหนไปไหนละ ไปไหนละเออยิง อืมโอ้ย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 อุ้ยอย่าเผาคน อย่าเผาคนอย่างงี้ อืมอย่าอืมตายตายอุ้ยเดี๋ยวขอรีเลือดก่อนไอ้นู่นตายมั้ยน่ะ ยังไม่ตายเออเกือบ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 ไปเกือบไปอืมเอ้ยอย่าโยนระเบิดเออไปดิแลกกันแลกกันอุ้ยปืนขอขอลองใช้หน่อย แล้วไม่โดน ขอปืนเอาปืนมาใช้หน่อยเออขอลองใช้หน่อย เอ้ยโอ้โหอย่างดี ปืนอะไรอย่างดี เอ้าหมดแล้วเหรอ อุ้ยแค่นี้เหรอ เฮ้ยโอ้โหปืนอย่างดีเลย นี่ก็บอกนี้มันดีจัง อ่ะแล้วไปไหนวะทางเนี้ย ทางนี้เฮ้ยใครยิง เหมือนได้ยินเสียงใครยิง อืม ไม่มีครับ แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มี อ่ามาโลเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรา ก็คือโอ้โห สู้กันมาแบบตั้งแต่ chapter แรก อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ chapter แรกแล้วดันมาแบบว่าเปลี่ยนใจกันดื้อๆ chapter สิบ ไม่ถูกต้องนะ แล้วก็เอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือยังไงวะผมไม่รู้ว่าว่ามาโลมันไปคุยอะไรกับ แมสเซอร์ไว้นะครับ เหมือนเราโดนหักหลังยังไงเลยไม่รู้ว่ะ แต่ว่ายาโกเคยเหมือนจะบอกเราอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ฟังสักทีนะครับแบบเหมือนจะคุยจะคุยก็แบบว่า โดนอะไรมาขัดก่อนตลอด ไหนแล้วนี่ยังไงวะเนี่ย นี่น่าจะทางไป อ่ามีสายฟ้า อ่า อือย่า อ้าว ไม่เปิด ข้างบนเหรอ ข้างบนไม่ใช่ อ้าว ฮัลโหล เอ้า อ๋อเดินไปใกล้ๆอะเราได้กุญแจมาจากนาเดียแล้วนะครับ อ้าวกดไม่ได้ด้วยอาชิบหายแล้วยังไงเนี่ย ไปไง นี่เหรอ ไม่ใช่ ไปไงอะ เกมบั๊กปะเนี่ย โอ้โห chapter สุดท้าย ไปไงครับเนี่ย นี่มีอีกอันอืม อืม อืมอืม อ๋อโอเค โอ้โถเอ้
Why are you doing this?
ย นายทำอะไร เออฉันเห็นฉันเห็นอะไรวะเนี่ยแปล พยายามแปลพยายามแปลที่ฟัง ยิ่งโอ้โหจับใจความไม่ค่อยได้ด้วยฟังเนี่ย อ่านก็ยิ่งจะไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่าเลย จะต้องมานั่งฟังอีก เปิดแล้วครับ อ่าเปิดประตูแล้วก็เดี๋ยวเอา สายฟ้าใช่ไหมไปใส่ตรงนู้น ใช่หรือเปล่า มันจะมีสายฟ้าให้ทำไม เอามันเปิดได้เลยนี่ โถก็นึกว่าต้องใส่สายฟ้า ไป เข้าเลยครับ cutscene อีกปะล่ะ อ่าเหมือนจะยังนะเหมือนจะยัง มีอะไรให้เก็บไหมอุ๊ยอยากได้ท่อจริง อยากได้ท่อมาก เหมือนสไนจะแบบว่า ไม่ได้ใช้นะครับ กระสุนหมดด้วย อืมมีสายฟ้านะเหมือนจะได้ใช้ปะ
There is still a chance for you to join me.
อ่ะ ฮะ โอ้โห ฟังไม่ได้สับจับความไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไปไหนอะ ไปไหนอะเออโหหลายนัดแล้วนะ หลายนัดแล้วนะเออโดนทุกนัดเนี่ย มีกี่ตัว อืม เหมือนจะมี แต่หาไม่เจอ อ้าวตายเด้ มันตายเด้ ไม่โดน เอ้ยหลบโอ้โหจะชิงหลบแล้วหน่อย อือมันยิงไม่โดนไงเออมันโดนขาอ้าวโดนขากลับอีก โดน ไม่ถึง มาเด็เปิดเกาะสู้ เปิดเกาะสู้ไงเปิดเกาะสู้ เปิดเกาะสู้มาเด็ อืมอยู่ไหนไม่รู้ ปาไปก่อนปาไปก่อน ปาไปก่อนโดนเปล่าไม่รู้ปาไปก่อน ทางไหน แล้วมีเอออย่าแอบอย่าแอบตายไหมน่ะตายอยู่ มีไหม ปาแบบข้ามฝั่งโอ๊ยโอ้โหดังแก้ง ไหน เฮ้ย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  เอาว่ะ มันวิญญาณอาฆาตไหมน่ะเออโดนโดนโดน เออโดนอีกเฮ้ยรอด อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้ เอาสายฟ้ามาหน่อยสายฟ้ามาหน่อย อืมอย่าคูอย่าคูไอ้หนุ่ม มันไม่ใช่หนทางที่เราจะต้องคุย โดนนี่ช็อตตลอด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 หมดยัง อุ้ยมีสองตัว อืมโดนหนึ่งโดนหนึ่งแล้วก็ชาร์จปา เปิดเกาะเปิดเกาะสู้อย่าอย่าแค่นี้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว เกาะไม่เกรงใจ ตัวแค่นี้มันทำอะไรได้เอ้ยยังไม่ตายเหรอ อืมไหนอยู่ไหน อย่ายิงอย่ายิงเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรีเลือดรีเลือดก่อน รีเลือดก่อน กระสุนไม่มีกระสุนตอนไหน เอ้ยเจาะ อืมขอกระสุนหน่อย เออชื่นใจไหมล่ะหกนัด ไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ ต้องกดลิฟต์ปะ อืมอ่ากดลิฟต์ตรงนี้ครับ ไป เฮ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมา เฮ้ยเดี๋ยวไฟไฟมาจากไหน เฮ้ยอืม เฮ้ยอืมอืมไม่ต้องเล่น ห้ามยิงห้ามยิง ลิฟต์มายัง เฮ้ยย่าโอ้โหต้องรอลิฟต์ขนาดนี้ อืมโดนไหมน่ะ โดนหรือเปล่าเฮ้ยอย่าติดอย่าติดมุม อย่าติดมุมเปี้ยงไปก่อนโดนเปล่าไม่รู้เปี้ยงไปก่อน เฮ้ยจ้าอุ้ยไม่โดนไม่โดนหยอดตรงนี้ไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาซะใกล้มาซะใกล้ตายเด้เฮ้ยลิฟต์มานะ อืม อย่าอย่าอย่าเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งไหน อย่าโอ้โหเยอะมากเยอะมากนี่ตัดขาไม่โดนโดนโดนแต่ไม่ตาย ตัวแดงตัวแดงเออตาย ลิฟต์ไม่มาเฮ้ยหรือว่ามันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอืมโอ้โหไม่โดนมันจุกเก่ง มันเล่นเป็นมันมีคนบังคับเออโดนอยู่โดนอยู่ ไปไหนแล้ว โค้งไปดิโค้งไปดิโค้งไป โดนอันนี้มีอยู่ไหนมีตัวเออโดนอยู่โดนอยู่ลิฟต์ลิฟต์ยังไม่มาลิฟต์ยังไม่มาโดนขากลับไงล่ะ มายังลิฟต์อุ้ยลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวยักเออก็มาดิเอาดิเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยเท่ๆเลย หักแขนอ้าวไม่ได้หักแขนกรีดขึ้นมาแล้วก็ตัดคอแตกไงล่ะ หมดยัง โอ้ย ใครยิง ใครยิงใครยิงโค้งโค้งไหนอะ อ๋ออยู่นู่น เฮ้ย กระโดดข้ามพิภพ แล้วไม่ตายด้วยเออ หมดแล้วปะ ยังยังไม่หมดเฮ้ยหรือมันมาเรื่อยๆวะ ผมว่ามันมาเรื่อยๆแน่เลยวะ เอื้อ ไม่ถึงขึ้นลิฟต์ดีกว่า ผมว่ามันมาเรื่อยๆเออยิ่งลงยิ่งลึก ยิ่งลึกยิ่งลง เดินไม่ได้ครับเล่นกงจักรได้ชักกระสุน ชักกระสุนโอ้โห กระสุนสไนมีหกนัด ไม่มีให้เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วเหรอ ลูกช็อตเมื่อกี้ถ้าเป็นลูกซองจบไวแล้วใช่ไหม โอ้คือเรามันก็โหดอยู่แล้วไง ไอ้ลูกซองยิ่งแบบแรงกว่าสไนอีกนะ แต่แค่ระยะมันไม่ได้ ทางไหนอะเอาผิดทาง มีอะไรไหมตรงนี้ ประตูครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ทางไหน มีรางวัลแห่งคนช่างสงสัยหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ เหลือทางเดียวแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นอะ เหลือทางเดียวแล้วครับ
You want to kill me. You want to end this.
เออ
But you know,
นายต้องการ
deep down, there's nothing inside.
จะฆ่าฉันใช่ไหมนายต้องการจะจบเรื่องนี้ใช่ไหม
Half man, half monstrosity.
เออ แล้วอะไรต่อ วะ
There is no acceptance out there for you. You'll always be sick. You'll always be a threat.
เออ ผมพยายาม พยายามจะฟังแล้วจะแปลให้นะครับ แต่ แต่ฟังไม่ได้ความ
Erase.
ฟังไม่ได้สับเลยอ่ะ อืม ไม่มีซับให้เหรอวะ <laughs> ไปไหนวะเนี่ย ไม่มีของให้ฟาร์มเลย ไม่มีท่อด้วย อยากเปลี่ยนเป็นลูกซองมาก เปิดไอ้นี่อีกแล้ว เออ กดหน่อย เปิด เปิดไหนอะ ประตูนี้เหรอ
You can't change what you are.
ไม่ใช่ นายสามารถเปลี่ยนได้ ว่านายเป็นอะไร เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คือตัวฉัน ใช่ไหม ผมว่าประตูนั้นแน่เลยว่ะ ชัด บอกเลยชัด น้ำแข็ง ไม่ได้ อ่า ประตูนี้จริงด้วย อุ้ย โอ้โห คาซีน โอ้ย ยาโก นึกว่าลุงจะตุยซะแล้ว ยังอยู่เนี่ย เออ ยื่นมือมา ลุง
He's charging it.
เขาชาร์จมันอยู่
The antenna.
ตัวส่งสัญญาณ เฮ้ย ให้แล้วก็เดินแบบเท่ไปเลยเหรอ
Get out of here.
ออกไปจากที่นี่
Seal the door behind you. Make sure you throw away the key this time.
ปิดประตูให้สนิท แล้วอย่าลืมโยนกุญแจทิ้งไปด้วย อ๋อ
Thank you.
ขอบคุณ อ๋อ ก็คือมันเอาไว้ปิดประตูข้างนอกเหรอ อ๋อ โอเค รู้แล้วกุญแจไว้ใช้ทำอะไร แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ คนที่ใช้คือยาโก แล้วนี่คือเราต้องไปหาแมสเซอร์ใช่ไหม มันไม่ค่อยเจอสมุดแล้วเด็แต่อยากเจอท่อมากเลยตอนเนี้ย
This change
ชักกระสุนก็โอ้โห
is inevitable.
มีสไนอยู่หกนัด ไหน มา มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้เว้ย กลัวที่ไหนใจหลักหนาใช่ไหม เรามันใจสู้อยู่แล้ว จริงๆมีแค่กงจักรก็จบได้แล้ว ไหนอะ มีรางวัลแห่งคนช่างสงสัยไหม อันนี้มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ไม่มี ไม่มี โอเค อันนี้มันทาง ทางลิฟต์ลงเนี่ยโอ้ยลิฟต์มันเหมือนไอ้นี่เลย ไอ้โหนึกถึงไอ้เกมเนี่ย Alien Dark Descent อะ ตอนจังหวะหนีบอสแล้วก็ขึ้นขึ้นลิฟต์นี้มานะครับผม เออว่ะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อืม ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ คำถามคือเราต้องไปทางไหนเนี่ย เกมนี้แบบ part นี้แทบ ไม่ได้สู้ บอกเลยว่าไม่ได้แทบไม่ได้สู้ วิ่งงง แล้ววิ่งงงอยู่ วิเข้า cutscene แน่นอน อย่างนี้ ยังยังยังนะยังนะ โอ้นึกว่าเข้า cutscene แล้ว แหม ตกใจนึกว่าจะ cutscene ตลอดเลยนะ มีอะไรไหมตรงนี้ อุ้ย อ่ะของจริงแล้ว cutscene โหนี่เหรอวะ ห้องนิรภัย เดินดูครับ ใช่ไหมเนี่ย โหแล้วเลขอย่างหนาอย่างกับเรือดำน้ำ โอ้โหมันเปิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ เกินไป นี่ ยู เอส ครับ เมอริน
It's one of ours.
นี่เป็นหนึ่งใน ของเรา
Of course it is.
ถูกต้องแล้ว C class อะไรวะ Oh my
Holy Mother of God.
แม่เจ้าเว้ย
When this transmission goes out, it will cross the entire earth.
เมื่อสัญญาณนี้ ออกไป มันจะกระจายไปทั่วโลก
Will open those eyes that have been closed for so long.
มันจะเปิด ตาที่ปิดมานานให้ตื่น ขึ้น และความทรมานนี้จะสิ้น สุด
Bring an end to this suffering.
โอ้ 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 สั่น สั่น สั่นจัด
Wait, wait!
เดี๋ยว เดี๋ยว
A D is dead. I killed him myself.
เอดีตายแล้ว ฉันเป็นคนฆ่าเขาเอง
For what he did to you, Mesmer.
เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับคุณ เม เซอร์
No reason for this to go on.
และทำกับเรา มันไม่มีเหตุผลใดเลยที่เรื่อง นี้จะดำเนินต่อไป
Chorus of drowning voices in my head,
ในหัวฉันนะมีเสียง ร้องโหยหวนเต็มไปหมด
calling out, calling up
ร้องเรียกหาพระผู้ช่วยให้รอบ
Savior. Well, I think they're gonna have a long wait.
เออ งั้นฉันคิดว่าเขาต้องรอนานหน่อย โอ้โหกำลังจะ โอ้โหยังไงนะโอ้ยข้างบนมีสายฟ้า สายฟ้านะ เก็บก่อน ยิงยิงยิงตุ่มก่อน ยิงตุ่มก่อน ยิงก่อนตุ่มตุ่มเออยิงตุ่มก่อน เออหลบหลบ เฮ้ยย่าเอ้ยอุ้ยโดน โดน เติมสายฟ้า เติมสายฟ้า เติมสายฟ้าเฮ้ยเออเติมสายฟ้า เติมอุ้ยมันหุบ มันหุบ มันหุบ เฮ้ย โอ้โหหลบเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันแต่ทันอยู่ เกือบไม่ทันแต่ทันอยู่ เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง เอาสายฟ้าก่อน เอาสายฟ้าก่อน หลบ หลบ หลบดิ หลบอืม เอ้ย โดน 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 โดนอีกเออโดนอีก อ้าว เปิดตัว มาดินี่ช็อตไปดิช็อตไปดิยังไงยังไงอุ้ยโผล่โผล่เพิ่ม โหมันก็เหมือน Resident Evil นะอุ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวตัวตัวอะไรเนี่ยมาจากไหนมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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  มาไม่สู้ไม่เสียงมาไม่สู้ไม่เสียง มาไม่สู้ไม่เสียงเลย อือ โอ้โหธาตุหมดธาตุหมดธาตุหมดเติมธาตุก่อน ไม่ถึงไม่ถึงไอ้เด็กเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไรทำไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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  กิ้งกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนเออเอาไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยไปเอาไอ้นู่นเอาไอ้นู่นเออสองสองหัวสองหัวไม่เท่าไหร่สองหัวไม่เท่าไหร่ เฮ้ยตายตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย one hit ไหมเนี่ยท่ามัน one hit ไหมเนี่ย เฮ้ยอยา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  อืมช็อตช็อตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเลยอย่าเลยอืม แหกปากออกมาโดนเออเอ้าไม่โดนเหรอ โดนดิเออช็อตก่อนช็อตก่อนอย่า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 เองด้วยอย่าอย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออหักคอ เออสะใจเว้ย สายฟ้าก่อน เฮ้ยหลบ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  เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงนี่หักคออีกรอบอือโอ้ยโอ้โหโอ้โหเล่นที่เผลอเล่นที่เผลออันนี้มันเล่นที่เผลอ ขอสายฟ้าก่อน ยิงยิงยิง หลบหลบหลบ ช็อตช็อตป่ะเฮ้ยอืม ช็อตดิเออโผล่ออกมาไอ้หนุ่มโผล่มาก่อนอยู่ไหนอืม โดนไหมน่ะโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่อุ้ยโอ้โหตรงนี้โผล่ตรงนี้โผล่เออโดนดิโดนดิช็อตมันช็อตเดี๋ยวสายฟ้าสายฟ้าก่อนเอ้ามาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนอุ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้ยโย่โอ้โหมัน เลื้อยมาทางพื้นมันเลื้อยมาทางพื้นเออช็อตช็อต เปิดขอก่อนหนึ่งอันขอก่อนหนึ่งอันอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ ยิง อาร์ พี จี เหรอ กิ้งกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายด้วย อืมตายหน่อยตัวนี้ เออโดนหลบหลบหลบไงหลบนี่ยิงยิง เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหทั้งไฟทั้งไส้เดือนทั้งมาหมดมาทุกทางมาหมด อืออืมอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเฮ้ยหลบหลบพิษหลบทุกอย่าง แหกปากออกมานี่โดนอีกโดนอีกเออมาเด็มาเด็หลบหลบก่อนหลบก่อนนะหลบก่อนนะไหนไหนตอนไหนแหกปากอีกเอ้ยอุ้ยหลบหลบหลบทำไรอะทำไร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  ไม่ให้เล่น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 นี่แตกตุ่มแตกตุ่มแตกไง ตุ่มแตก โอ้ยเอ้ยหลบโอ้ยมันยิง อาร์ พี จี ได้มันงอกออกมาจากปากอย่างนั้นเหรอเออเหลืออันเดียวนะเหลืออันเดียวนะยิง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 ไม่โดนแต่ยิงอยู่ยิงแล้วยิงอยู่ยิงอีกยิงต่อไป เอ้ยหลบ อะไรวะน่ะชักกระสุนแบบ เฮ้ เฮ้ย อ้าปากมาอ้าปากมา อ้าปากมาเอ้ยหลบนี่ไม่ได้กินบอกให้ไม่ได้กิน เฮ้ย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  อาร์ พี จี ไหมน่ะ อาร์ พี จี ไหมน่ะ เอ้ยเอ้ยหลบ มันไม่โผล่ปากออกมาให้เห็นนะเด็ก เออหัวแตกไป เอายังเอายังเออโผล่ปากมาแล้วโผล่ปากมาแล้วขอสายฟ้าหน่อย โดนปลาเออ ขอหน่อยครับขอหน่อยครับ ขอหน่อยเล็งไปที่หัวขอแรงๆเออเอาตาย เรียบร้อย โอ้โหมัน เฮ้ยเดี๋ยวมันลามมาที่แขนครั้งนี้เหรอ
The transmission.
Transmission มันยังทำงาน อยู่
It's still going. But he's dead.
แต่เขาตายเลยนะ
You can feel it building.
นายไม่รู้สึกแล้วว่ามันก่อตัวอยู่อะ
Do something.
Do something ทำอะไรสักอย่างเออสายฟ้าเออโยนไป เฮ้ยยังไม่ตายจริงยังไม่ตายจริง เฮ้ยเอ้าอุ้ยใครดึงไว้วะเนี่ย น้อย นายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา ตอนนี้ ไม่ยอมไม่ยอมเออกงจักรมาเอออุ้ยเดี๋ยว โอ้ my god เจาะไปที่หัวไงล่ะรอบนี้เจาะเข้าแล้วครับ ว่าแต่ไอเรา เราเอามือ หยิบสายฟ้าได้เลยเหรอเมื่อกี้ แล้วไม่ช็อตด้วยนะ
That was how it started.
นั่นคือจุดเริ่มต้น
The irony of this disease.
ความ ตลกร้ายของโลกนี้
That in all the others,
สำหรับโลกอื่นๆ แล้วมันสร้างความชั่วร้าย
it made evil. But for him,
แต่สำหรับเขา
it had saved his soul.
มันช่วยชีวิตเขาเอาไว้ โคตรเท่ แล้วไงต่อ เอ้า จบแล้วครับสำหรับ Dark Sector นะครับผมกับ chapter สุดท้าย chapter ที่สิบนะครับผม โอ้โห เรียกว่ามันมาก มันมากนะครับกับเกมเกมนี้ถึงจะเป็นเกมเก่าก็ตามนะครับผม เออ แล้วก็ ผมรู้สึกว่านาเดียเนี่ยผมไม่ยังไม่ค่อยได้ผูกพันกับนาเดียเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมได้ไปผูกพันกับยาโกมากกว่านะครับ อันนี้สารภาพเลยเพราะว่าตอนนาเดียตายนี่ผมผมรู้สึกแบบว่า ค่อนข้างเฉยๆมากเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะมีเบื้องหลังกันอยู่นะครับ นาเดียกับ เฮเดนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มัน ไม่รู้มันจะมี อะไรหรือเปล่า หรือว่าต้องไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดี แอล ซี เล่น ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่เกมนี้เกมเก่าแล้วนะครับผม น่าจะมาแบบ สมัย Resident Evil สี่ เลยมั้ง คิดว่านะ อืม แต่ก็มันอยู่นะครับผม ก็จบกันไป อีกเกมนึงนะครับผม ก็ค่อยว่ากันนะครับว่าเกมหน้าจะเป็นอะไรต่อ ครับ หลังจากจบเกมนี้ นี่ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง พูดไปก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ เกมหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้ว บาย